ในชีวิตประจำวันของคนเราในสังคมไทย ผูกพันอยู่กับเสียงดนตรีและเสียงเพลง ดนตรีก็มีอิทธิพลสอดแทรกอยู่ในชีวิตประจำวัน เพราะดนตรีเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกได้หลากหลายอารมณ์ ให้เกิดความสนุกสนาน ความซาบซึ้งใจ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ จึงเล็งเห็นถึงความสำคัญ ปลูกฝังเด็กในตำบลบ้านหม้อได้เรียนรู้ สนับสนุนกิจกรรมทางดนตรี ได้ใช้เวลาว่างกับการเล่นเครื่องเล่นดนตรีที่ตนเองชอบ ลดเวลาการเล่นมือถือ ฝึกฝนสมาธิ ความจำ จดจ่อกับจังหวะ ทำนอง ทำให้เกิดการพัฒนาในหลาย ๆ ด้าน โดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ ได้ใช้เวลาในช่วงปิดภาคเรียน เปิดรับสมัครเด็กและเยาวชนในตำบลบ้านหม้อ ที่สนใจและรักในเสียงดนตรี ดนตรีไทย ดนตรีสากล และดนตรีพื้นบ้าน จะเริ่มเรียนในเวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 12 นาฬิกาตรง เพื่อให้เด็กๆ ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยจะแบ่งกลุ่ม จัดประเภทตามความสามารถ ตามประเภทเครื่องดนตรี และจะเริ่มต้นการสอนจากทฤษฎีง่ายๆ ประวัติความเป็นมาของเครื่องดนตรี แล้วค่อยๆฝึกฝนการปฏิบัติ เมื่อฝึกการปฏิบัติได้ระยะหนึ่งแล้ว และจะเริ่มออกสู่งานสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีมังคระ ในงานบ้านเกิดท่านพ่อพญาพิชัยดาบหัก และการแสดงในงานประเพณีสงกรานต์บ้านหม้อ ปี 2568
ไว้แค่กี่ที่ไม่เคยเลือนลาง ยังมองหาวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
นอกจากนี้ในช่วงการเปิดภาคเรียน ก็จะสานต่อโครงการการส่งเสริมศิลปะดนตรีพื้นบ้าน มังคละ กลองยาว ในทุกวันพุธจะมีการออกสอนดนตรี ร่วมกับกลุ่มจากโรงเรียนบุพการีวิถีคนตำบลบ้านหม้อ หรือวงบ้านหม้อคอมโบ ออกไปสอนประเภทดนตรีพื้นบ้านตามโรงเรียนในตำบลบ้านหม้อ โดยจะอาศัยช่วงเวลาว่าง 1-2 ชั่วโมงของนักเรียน เข้าไปสอนแบบตัวต่อตัว โดยจะมีเครื่องดนตรีสนับสนุนจากชมรมผู้สูงอายุตำบลบ้านหม้อ ดังนั้นการสนับสนุนในสิ่งที่เด็กๆรักเป็นการปลูกฝัง สืบทอด และสืบสานภูมิปัญญา สืบสานวัฒนธรรมดนตรี เปิดพื้นที่เปิดโอกาสให้เด็กในตำบลบ้านหม้อได้แสดงความสามารถ งัดศักยภาพที่ตนเองมีให้เกิดประโยชน์ ให้เด็กและเยาวชนมีความรู้ความสามารถทางดนตรีเพิ่มขึ้น และกระตุ้นให้เกิดการต่อยอดเพื่อศึกษาหรือประกอบอาชีพได้ และผลักดันให้เกิดเครือข่ายดนตรีที่แข็งแกร่งของเยาวชนตำบลบ้านหม้อ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเป็นข้อกำหนดสำหรับความสำเร็จในทุกๆด้าน